บักหนึ่งมามันสีมาบ่มาเหลือสามคนจ่อย
ดาวลูกผู้ลูกเหนียว
ดาวลูก
พุ่งไปแล้วสองคน
มีหาคนเหลือสามคนวันนี้แม่
เอาบักเตี้ยน้อยกับ
เตี้ยน้อยกับบัก
บักผีเนี่ยตลกกำนันผีเลย
ร่วมทำบุญกฐิน200 บาทค่ะ
โอ้สาธุครับแม่ได้บุญ
ตั้งชื่อว่าเป็นมงคล
ยังนี่
ซ่อมมา
หัวหน้าตั้งไงไหม
หัวหน้า
ซีดีใช่ตั้งไงไหม
บัน
แล้วค่อย
วันนี้แม่ตั้งให้ไหมดาวลูกพุ่งหายหีว่ะ ยังประสบความสำเร็จ
อยากถูก
ปานี่
นี่ค่ะ
สู้กับเสียที่พ่อต้องด่า
แล้วเอาพี่น้นสอมมาหาบาท
ดาวลูกพุ่งหาหีมันเดี๋ยวพ่อต้องด่าไปเดี๋ยวโตเลย
ถูกต้อง
คนเบิงหลายคักบ่าวนนท์ดีใจนำ
โอ้แม่นแม่คนเมืองหลาย คนเมืองบานนหลาย เอาเห็ดเอาอ้วนไปเบิ่งลูกมันเกิดใครไปเบิ่งเร็วๆของผู้ใดอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อันนี้ไม่ได้ให้เนี่ยไม่ได้ให้
อันนี้คือ ก็นี้คือเป็นตัวแทนของบ้านรักของอาร์มนะคะ ของพี่ชันเอง
เราไม่ได้
ขอให้มีความสุขมาก
วันนี้งานวันเกิดค่ะ
ๆร่ำรวยร่ำรวย หวานมาไล่ มาแบ่งฉัน เบอร์หนีเบอร์สิน เอาเด้อค่ะ เอาเด้อค่ะ
เอาไปดูว่าถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เอาถ่ายรูปเนี่ย
พรุ่งนี้เปิดไข่จ้า
เอาผี
มาถ่ายรูป
จานไปเรื่อง
เอาก็เอาด้วย เอาเอา
มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยของเกิดไป
โอ้เจี๊ย
มัน
มา ไม่ใช่มันจะทำให้เลยนะนี่กับข้าวน่ากินมาก กับข้าวอร่อยมากวันนี้
กับข้าวแซ่บมากเลยใช่ไหม
ฝากมาบอกว่าวันนี้กับข้าว อร่อยมาก
แสดงว่าทุกวันไม่แซ่บเลย
พิเศษมากวันนี้ เพราะว่า นานได้กิน
แกงสายบัว
พิเศษดูแต่ว่าบ่พิเศษ
อ่ะ
คือเราก็เป็นหลายคน
จังนัวเนี่ยจังนัว
โอ้ยกินไก่กินก็เปลี่ยนไก่กินได้แต่
ไปแห้งเครื่อง
ไปซ้อมมึงมันจะว่า
พอหมู่บ้านนี่พัดเปรี้ยวหวานแบบ
อย่างบ้านเฮานะครับ
เก่งแบบเล่าๆ
เต็มร้อยบ้างครับประมาณ
เมื่อใดกับ
ผัดเปรี้ยวหวาน
ที่
เมื่อใดกับว่า
โอนเงินร่วมทำบุญแล้วจ้าอนุโมทนาบุญด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
แค่จะได้กินเกียร์ พี่นนท์ครับ หนูจะได้เครื่องดื่มชูกำลัง
เอากี่ขวดครับ
สปอนเซอร์M100เอาM100เอาไรบ่เร็วฮะเอาไรบ่
แต่เดี๋ยวว่าแล้ว
เดี๋ยว
น้ำเปล่าบ่ ตัดเดียว ตัดเดียวแล้ว ที่ น้ำมันลงขวดเล็กขวดใหญ่ครับ
อันนี้เคยนี่เองวะ
ช้อนครับ
นั่งก่อน
ไม่ใช่เขา
หรือ
เกม
เรื่องเราถวยแม่ครับ
ไม่กี่ใบครับ
โอ้ย ยุ่งไหม
ค่ะ ต้องเกิดเบโอกันทำไม
ไปรักเกือบไปมาใส่
ยังไม่ได้ตากันพูดได้ดิตาคือก็ไม่ได้เอายุข่าวแห้ง ก็ไม่ได้อาบน้ำ เออ
ไปอาบกันได้ดอกไม่อยู่ดอก
เออ พูดจาดี
นี่แหละบรรยากาศแซ่บนัวขั้วไม่รักตอนแรกพี่น้อง นะครับเอานะครับบนุนสิได้อันยากแล้วแม่นะครับเดี๋ยวบนุนไปย่างซื้อกับเขาให้บอสกับซอก่อนนะครับ เดี๋ยวลงไล่บนุนก็สิจุดแตงผ้าเข่านะครับจุดบอกเทวบุตรเทวดาเรียบร้อยแล้วบนุนก็สิออกไปซื้อกับเขาให้อายน้องแม่นะครับบนุนได้ย่างไปนาแล้วเด้อนะครับบรรยากาศจากเจ้าไว้นะหากมาลัยครับ บรรยากาศจากพี่น้องเวลาหากโดนมานะครับ เดี๋ยวทีมงานพระเอกนางเอกเพิ่นก็สิไล่สดพี่น้องก็ไปจอบเบิ้งเนาะครับว่า ผู้ใดไล่ก็ไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวมันน้นยากแล้วแม่นะครับขอโทษหลายๆสิได้อวยลงปงไว้แล้ว ขอบคุณผู้เป็นเจ้าภาพร่วมรอพระนะครับกฐินและก็ลงท่านบ้านบานนนำให้เจ้าได้บุญหลายๆขาดบ่มีก็ให้